สภาพแบบนี้สิแล่นได้บ่พี่น้อง <laughs> เอาสวัสดีและกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งพัฒนา YouTube และก็ตั้งเพจครับกลับผมใจหนุ่มต้นคนบอกคนจากครับพี่น้อง ขออนุญาตทักทายและก็รายงานโตครับ โอ้ เบิ่งสภาพครับ เละเป็นเละ จักสิว่าจังไหนครับ <laughs> เละตุ้มเป๊ะ กำลังทำการแต่งไม้พี่น้อง สภาพนี้สิแล่นได้บ่ บ่ดินผม กันบ่แล่นก็เบิกเงินบ่ได้ครับ เบิกเงินบ่ได้ก็ใกล้สิสิ้นเดือนนะ บ่มีเงินจ่ายเงินเดือนทีมงานบัดนี้ จำเป็นต้องลุยครับจำเป็นต้องเฮ็ดครับ กับรถขุดเฮาคันเก่าคันเดิมครับ กำลังทำการ แต่ง <laughs> โอ้ รีดจิตมหมอก่อนเดี๋ยวจะเทไหมเทถนนไหมเฮ็ดถนนไหมครับ เละขนาดนี้พี่น้อง เพราะว่าสิเป็นทีมงานไหนก็สิคือกันนั่นล่ะช่วงนี้นะครับฝนตกหนัก เป็นกำลังใจให้ทีมงานรถแมคโครนะครับเบิดสมองสุบอน ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานครับพี่น้องเป็นคือกันเบิดนะครับ กันนี่ก็อาจสิล้มรวมแน่จังหน่อยรวมอีกแล้ว <laughs> จะเป็นรวมดูครับ แท็กซี่จังได พยายามแก้ปัญหาอยู่ เดี๋ยวเฮ็ดไม่อีกนะครับ สูงมาเบิดปีคือเก่าตามสูตรตามเดิม คน ใส่หลังมุงปีครับรีบจิตมบอกก่อน ตากแดด เพื่อประทานยามบ่ายนะครับ เล่นได้ ถ้าเล่นได้ก็ ดีใจขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ แต่ตั้งที่มองสีแลนนี่มองสีถม เหลืออยู่แค่ประมาณสักห้าร้อยเที่ยวครับพี่น้อง น่าจะเหลือประมาณสักห้าร้อยเที่ยวก็จะเบิกเงินได้ เละขนาดนี้แล่นได้บ่ หาเบิ่งรถดำผู้ใดสิบ่ได้ซื้อครับรถดำผู้ใดสิฟรี <laughs> เออเอาทักทายพี่น้องครับ ทักทายพี่น้องที่เขาเบิ่งในช่องบทดำสิ่งครับเพราะว่าสิทาง YouTube เด้อแล้วก็ทางเพจครับพี่น้อง ผู้ที่เขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปครับเพราะจะเป็นกำลังอกกำลังใจทีมงานครับกระผมใจน้องต้นคนว่าคนจ่าครับพี่น้องทักทายกันอยู่ในช่องครับ คันนี้ก็อยู่กับเราสองปีกว่าๆนะครับงวดกันยังเหลือพี่น้อง <laughs> ยังล่ะ ยังล่ะ สายยาง สายยางเครื่องสูบน้ำครับ เครื่องสูบน้ำก็จนตายครับสูบแล้วตาย เอาไปซ่อมอยู่ประทันมาครับ นี่เบิ่งหนทางผมเละบ่ วันนี้มีแดดครับหวังว่านะครับหวังว่าสิแล่นได้ <laughs> หวังว่าสิแล่นได้ครับ กำลังเริ่มทำการแต่งทางคือเก่า เบิ่งบ่อดินผม น้ำเต็มครับขนาดสูบแล้วสูบอีกอยู่สูบจนเครื่อง สูบน้ำตายไปเครื่องนึงแล้ว เดี๋ยวเอาไปซ่อมอยู่นะครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวไปเอาแต่ลูกลังก็โอ้งามไม่ได้ ตากองแล้วก็ได้ ลูกลังก็โอเคอยู่ โอ้ เล่นสิบ่ได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ สิบ่ได้จักหน่อยเนี่ยบ่ได้สายดีจักหน่อย <laughs> ขอให้เล่นได้ครับ ขอให้วิ่งได้ด้วยดี จากเบิกเกินแล้ว ตั้งก็ได้จะมันเละ ฝนก็ได้จะมันตกดี น้ำจะท่วมเขาก็แต่จนขาดเบิดล่ะ เอา ว่ากันไปแล้วพี่น้องสู้กันไปเฮ็ดกันไปขอบคุณทีมงานครับที่ ฝ่าวเฮ็ดซอยกัน แต่ละงานแต่ละการ อันนี้ก็ต้อง ดึงออกมานะครับ ให้มัน สโลป ลอยๆเนี่ยมันสิได้แล่นขึ้นได้ครับลวดเดียวยาวเลยเด้ปวด เราจะฮอดก้นสาครับ มองปลายสาก็ต้อง เอาดินเพชรกันเป็นบังเกอร์ไว้เดี๋ยวรถไหลลงไปใส่กันอีกยาก <laughs> อ้าว พี่น้องทักทายครับทักทาย ในความเครียดๆก็มีความ อ่า ในความเครียดให้ฝนตกครับแต่มื้อนี้ก็มีความยินดีมีความยิ้มแย้มเห็นแดดออกครับ <laughs> จะได้เห็นงานครับรู้สึกว่ามีความหวัง เป็นกำลังใจให้ทีมงานรถแมคโครวัดสมองสมบอนครับ ติดปัญหาเดียวกันเบิดช่วงนี้ งวดรถก็ติดอยู่ผู้ใดก็ได้ติดกระสร้างหัวมันตอนพี่น้องรถเจ้าของดอกซื้อมาแล้ว ใส่งวดบ่ได้เขาจะขึ้นเมื่อดอกสิ <laughs> อ้าวขอบคุณพี่น้องที่ตามครับขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมคลิปในช่องอุบลดั้มซิ่งครับเขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ครับ กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปครับเพื่อเดี๋ยวกำลังอกกำลังใจทีมงานครับคลิปนี้กาสีอำลาพาจากพี่น้องคือเก่าครับโชคดีมีชัยมีงานใส่หลายๆครับเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วครับสวัสดีครับ